วันนี้คือเทศกาลแห่งเสียงแตรครับ ผมหวังว่าพระบิดาและพระมารดาทรงเทพระพรแห่งพระวิญญาณลงมาเหนือครอบครัวในซีโยนทุกๆคนอย่างเต็มเปี่ยม ผ่านเทศกาลแห่งเสียงแตรในวันนี้
또 소원합니다. 오늘
ในวันนี้ขอให้เรามาใช้เวลาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุผลที่พระเจ้าทรงกำหนดสัปดาห์แห่งการอธิษฐานเป็นเวลาสิบวัน
여러분과 더불어서 하나님의 말씀이 나팔절과 말씀을 가지고
และทรงอนุญาตเวลาอันยาวนานสำหรับการอธิษฐานแก่พวกเรา โดยผ่านการศึกษาความหมายของเทศกาลแห่งเสียงแตร
기도의 시간을
ภายใต้หัวข้อ เทศกาลแห่งเสียงแตร
허락해 주시고
และสัปดาห์แห่งการอธิษฐานด้วยกันครับ
나팔절의 의미와 뜻을 여러분과 함께 살펴보는 시간을 가져보도록 하겠습니다.
เทศกาลแห่งเสียงแตรถูกกำหนดขึ้นเพื่อเตรียมการวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่ครับ เพื่อเตือนชนชาติอิสราเอลให้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์และดีงามมากขึ้น
이제 이스라엘 모든
เพราะใกล้จะถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
시간부터
พวกเขาเป่าแตรเสียงดังในสิบวันก่อนวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
우리의 물들을
พระเจ้าสัญญาว่า
하나님께 받는
ในวันนี้
대속죄일이니까
ความบาปและความผิดพลาดทั้งหมดที่พวกเขาได้กระทำในตลอดทั้งหนึ่งปีจะได้รับการอภัย
또 하라는
ด้วยเหตุนี้เอง
대속죄일
ในวันที่หนึ่งเดือนที่เจ็ดตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์
크게 불었던
ซึ่งเป็นเทศกาลแรกของฤดูใบไม้ร่วง
첫
ประชาชนก็เป่าแตรเพื่อเตรียมวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่ครับ
불어서 대속죄일을 준비케 했던 그러한 역사가 있었습니다.
เพื่อเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เราจำเป็นต้องพิจารณาประวัติศาสตร์ในสมัยโมเสสเมื่อ สามพันห้าร้อย ปีก่อน ในวันที่ ห้าสิบ หลังจากที่โมเสสได้ข้ามทะเลแดงพร้อมกับชนชาติอิสราเอล เขาได้ขึ้นไปบนภูเขาซีนายเพื่อรับพระบัญญัติสิบประการเป็นครั้งแรก
등정했던 일이 있었습니다.
เมื่อโมเสสขึ้นภูเขาซีนายครั้งแรก เขาอยู่กับพระเจ้าเป็นเวลา สี่สิบ วัน
또 떡도
โดยไม่ได้รับประทานอาหารหรือน้ำเลย
하면서 하나님
ขณะนั้นพระเจ้าทรงประทานแผ่นศิลาที่มีพระบัญญัติสิบประการถูกจารึกไว้แก่โมเสส
께서는
และพระองค์ทรงอนุญาตให้โมเสสสั่งสอนชนชาติอิสราเอล
이제 허락해 주십니다.
เกี่ยวกับกฎเกณฑ์พิธีการปรนนิบัติพระเจ้าทุกอย่าง โดยพระบัญญัติสิบประการที่ทรงประทานนั้น
하나님을 섬기는 예법에 대한 모든 내용들을 이걸 통해서 가르칠 수 있도록 허락해 주셨습니다.
อย่างไรก็ดี เมื่อโมเสสลงมาจากภูเขาพร้อมด้วยแผ่นศิลาพระบัญญัติสิบประการ เขาก็พบว่าชนชาติอิสราเอลนมัสการวัวทองคำอยู่ กล่าวคือชนชาติอิสราเอลละเมิดพระบัญญัติสองข้อต่อหน้าต่อตาโมเสส พระบัญญัตินั้นได้แก่
말라.
อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา และอย่าปรนนิบัติรูปเคารพ
모세의 그 눈앞에서 진행하고 있었던 것입니다.
ด้วยเหตุผลดังกล่าว โมเสสจึงโยนแผ่นศิลาพระบัญญัติสิบประการที่บริสุทธิ์ ซึ่งได้รับมาจากพระเจ้านั้นทิ้งตกแตกเสียที่เชิงภูเขานั่นเอง
이제 깨트리게 되는 그런 역사가.
있었습니다. 이런
นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นใน สามพันห้าร้อย ปีก่อนครับ
역사에 있어서
พระเจ้าทรงทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น
것
ให้เป็นคำพยากรณ์ที่แสดงให้เราทราบถึง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในการช่วยให้รอดในยุคหลัง
의미가 있습니다. 사천오백 년 전 상황은 그러했습니다. 자, 이런
อย่างไรก็ดี
그러니까
เหตุการณ์นี้ทำให้โมเสสเดือดพุ่งขึ้น
너무나 진노했죠. 오직
โมเสสคิดว่า
하나님만을
นี่เป็นอะไรที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับประชาชนที่นมัสการพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เขาจึงสั่งให้คนในเผ่าเลวีให้ประหารชีวิตผู้ปรนนิบัติรูปเคารพทั้งหมด
이래서 족속들을 우상 전부 이제 엄몰시켰습니다.
ประชาชนประมาณ สามพัน คนตายลงในวันนั้น
죽임을 당하고
และคนที่เหลือก็ถวายคำอธิษฐาน
백성들 올바르게 또
แห่งการกลับใจใหม่แด่พระเจ้า
회개하는 마음으로
โดยระลึกถึงพระทัยของพระเจ้าอีกครั้ง
기도하고 간구하면서
พวกเขาร้องขอให้พระเจ้าอภัยความบาปผิดของตนด้วยใจจริง
자신들의 죄와 간청을 드렸습니다.
จาก นั้นพระเจ้าทรงรับสั่งให้โมเสส
하나님께서 이제 두 번째
ขึ้นไปยังภูเขาซีนายอีกครั้ง
십계명의 절기를 허락할 때
เพื่อที่พระองค์จะทรงประทานแผ่นศิลาพระบัญญัติสิบประการชุดที่สอง
죄사함을 그래서
วันที่โมเสสขึ้นไปยังภูเขาซีนายเพื่อรับพระบัญญัติสิบประการชุดที่สอง
계명을 받기 위해서 산에 올라간 날이
คือวันที่หนึ่งเดือนที่หกตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
두 번째
โมเสสอดอาหารเป็นเวลาสี่สิบวัน
올라갔다가 거기서
และรับพระบัญญัติสิบประการจากพระเจ้า
십계명을
วันที่เขาลงมาจากภูเขา คือวันที่สิบเดือนที่เจ็ดตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์ครับ
그날이
เพื่อให้ชนชาติอิสราเอลจดจำไว้ว่า
하나님께서 이스라엘 백성들에게 죄
พระเจ้าทรงอภัยความบาปในวันนั้น และ เตือนพวกเขาว่าใกล้จะถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
잃어버리지 않도록 하게 하기 대속죄일 바로 열흘
พระเจ้าทรงให้พวกเขาเป่าแตร
칠월
ในวันเทศกาลแห่งเสียงแตร
모든 백성들에게
คือในวันที่หนึ่งเดือนที่เจ็ดตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์
닦아가는
ซึ่งสิบวันก่อนวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
일기 절기가 바로 오늘 나팔절 절기가 되겠습니다. 그래서
เทศกาลแห่งเสียงแตรที่เรากำลังถือรักษาในวันนี้
여러 가지 많은 의미가
กอบด้วยความหมายมากมาย
그 중에
แต่ความหมายที่สำคัญที่สุดคือการกลับใจครับ
중요한 의미라고 회개입니다.
ความหมายของการเป่าแตรแห่งการกลับใจถูกบรรจุไว้ในเทศกาลแห่งเสียงแตรในวันนี้
회개 불게 하시고 나팔절 절기 속에 담겨 있다는 것을 우리가 또 생각하시고 이 회개를 위해
กล่าวคือเพื่อให้เรากลับใจใหม่พระเจ้าทรงกำหนดสัปดาห์แห่งการอธิษฐานเป็นเวลาสิบวัน
하나님께서
นับตั้งแต่เทศกาลแห่งเสียงแตรจนถึงวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่
열흘 동안 받는 설정이
ฝ่ายเราต้องเข้าใจความหมายของเทศกาลอย่างถูกต้องโดยผ่านพระคัมภีร์และถวายพระสิริแด่พระเจ้าครับ
우리가 이러한 절기에 대한 올바르게 하나님께 영광 돌릴 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. 출애굽기 삼십사 장 말씀을 통해서
ขอให้เรามาดูฉากที่ชนชาติอิสราเอลได้รับพระบัญญัติสิบประการชุดที่สอง
이스라엘 두 번째
โดยผ่านอพยพบทที่สามสิบ
십계명을
สี่ด้วยกันครับ
받게 되는 과정을 확인해 보도록 하겠습니다. 출애굽기 삼십사 장입니다. 출애굽기 삼십사 장 일 절의 말씀에서
อพยพบทที่สามสิบสี่ข้อที่หนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า
여호와께서 모세에게 이르시되
จงสกัดศิลาอีก
너는 열판 둘을
สองแผ่นเหมือนเดิม
처음 것과 같이
แล้วเราจะจารึกคำเหมือนในแผ่นเก่า
닦아 만들고 네가
ที่เจ้าทำแตกนั้นให้
바 처음 판에 있던 말을 네가 그 판에 다시 서겠다 하고 했습니다.
พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะอนุญาตแผ่นศิลา
이스라엘 백성들 금송아지 그 모든 예수의
ที่มีพระบัญญัติสิบประการจารึกไว้เหมือนกับแผ่นแรกแก่ชนชาติอิสราเอล
죄를 사해 주시겠다는 의지로
เพื่อให้เป็นพยานหลักฐานว่า
처음과 같은
พระองค์จะยกโทษบาปทั้งหมดของ
십계명을
พวกเขาที่ปรนนิบัติวัว
다시금 이제
ทองคำ
허락하신다고 했습니다.
ไปดูต่อในข้อที่ยี่สิบแปดครับ
이십팔
ฝ่ายโมเสสเฝ้าพระเจ้าอยู่ที่นั่นสี่สิบวันสี่สิบคืนมิ
모세가 여호와와 사십 일
ได้รับประทานอาหารหรือน้ำเลย
사십 날 거기에서 떡도 먹지 아니하였고 물도 마시지 아니하였으니
และท่านจารึกคำพันธสัญญาไว้ที่แผ่นศิลา
여호와께서는 언약의 말씀
คือพระบัญญัติสิบประการ
곧 십계를 그 판들에 기록하셨더라 하고 했습니다. 자, 이렇게 해서 이제
เช่น นี้ โมเสสได้รับแผ่นพระบัญญัติสิบประการชุดที่สอง
허락받고 내려오는
และลงมาจากภูเขา
그럼 이
พระเจ้าทรงอนุญาตให้ชนชาติอิสราเอลรักษาเทศกาลแห่งเสียงแตรในทุกๆปี
우리 하나님께서 이스라엘 백성들로
เพื่อให้พวกเขาจดจำความ
하나님께서 그의 많고 많은 죄를
จริงที่ว่า
속해
พระเจ้าทรงอภัยความบาปอันนับไม่ถ้วนของพวกเขาให้
잊지 않게 하기 위해서 바로 오늘 이 나팔절을 허락해 주시고 매년
แล้ว พระเจ้าทรงรับสั่งให้พวกเขาเป่าแตรในวันที่หนึ่งของเดือนที่เจ็ดตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์
일 일이면 나팔을 불음으로써 이스라엘 모든 백성들이 그 나팔을
และเมื่อได้ยินเสียงแตรก็ให้พวกเขากลับใจใหม่
그러면서 과거에
และถวายความขอบพระคุณแด่พระเจ้า
그 은혜에 감사드리고
สำหรับพระคุณที่ทรงอภัยโทษบาป พวกเขาได้รับเวลาสิบวันเพื่อการ
회개할 수 있는 시간을
นี้ครับ
열흘 동안 허락하시게 된 것입니다. 예,
ขอให้เราไปพิจารณาดูเกี่ยวกับเรื่องนี้
이십삼 장에 가서 거기에 대한
ในเลวีนิติบทที่ ยี่สิบสาม
장면을 한번
ด้วยกันครับ
보겠습니다. 레위기 이십삼 장
เลวีนิติบทที่ยี่สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบ สี่ครับ
이십사 절의 말씀 보겠습니다.
บทที่ ยี่สิบสาม
이십삼 장 이십사 절의 말씀.
ข้อที่ยี่สิบสี่กล่าวว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าในวันที่หนึ่งของเดือนที่เจ็ดเจ้าทั้งหลายจงถือเป็นวันหยุดพักสงบวันหนึ่ง
이스라엘 자손에게 고하여 칠월 그달 안식일을 삼을지니 이는
เป็นวันประชุม บริสุทธิ์ประกาศเป็นที่ระลึกด้วยเสียงแตร
나팔을 불어 기념하는 기념해라 하고 했습니다.
วันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่คือ
대속죄일은 해마다 삼 년 칠월 십일이죠.
วันที่สิบของเดือนที่เจ็ดตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าทรงทำให้เราทราบ
칠월 바로 대속죄일
ว่า
칠월 일일은
วันที่หนึ่งของเดือนที่เจ็ด
나팔을 불어 기념할 날이요 이날은
คือสิบวันก่อนวันที่สิบของเดือนที่เจ็ดเป็นวันประชุม
거룩한 모임이 있는
บริสุทธิ์ประกาศเป็นที่ระลึกด้วยเสียงแตร
성일이라고 이렇게
ไปดูในกันดารวิถีบทที่ยี่สิบเก้าด้วยกัน
민수기 이십구 장
บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่หนึ่งครับ
이십구 장 일 절의 말씀
ในวันที่หนึ่งเดือนที่เจ็ดเจ้าจงมีการประชุมบริสุทธิ์เจ้าอย่าทำงานหนัก
칠월에 들어가면 그달 성일로 아무 노동하지
เป็นวันให้เจ้าทั้งหลายเป่าแตร
이는 너희가 나팔을 불 날임이라.
นี่คือวิธีการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งเสียงแตรในพันธสัญญาเดิม
구약의 제사법으로는 성회절
ครับ
이런 것을 이제 지켜야 되도록 되어 있었습니다.
เจ้าจงถวายเครื่องเผาบูชา
너희는 성회절날
เป็นกลิ่นที่พอพระทัยพระเจ้าคือถวายวัวหนุ่มตัวหนึ่ง
수양 하나와 하나를 여호와께 향기로운 번제로 드릴 것이고
แกะผู้ตัว หนึ่ง ลูกแกะผู้อายุหนึ่งขวบไม่มีตำหนิเจ็ดตัว
그 소제로는 온 가루에
และถวายยอดแป้งเคล้าน้ำมันเป็นธัญบูชาคือสดับวัวผู้นั้นจงถวายแป้งสามในสิบเอฟาสดับแกะผู้ตัวนั้นสองในสิบลูกแกะเจ็ดตัว
여섯, 수송아지 에바 십분의 삼, 수양 에바 십분의 일, 어린 양 개 어린 양의 에바 십분의 일이에요.
ตัวละหนึ่งในสิบและถวายแพะผู้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป
그 마리를 속하기 위하여
เพื่อลบมลทินบาปของ
수염소 하나를 속죄제로 드리게 하고
เจ้านอกเหนือเครื่องเผาบูชาในวันข้างขึ้นและธัญบูชาคู่กันและเครื่องเผาบูชาเนืองนิดคู่กับธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาคู่กันตามกฎหมายเครื่องบูชาเหล่านี้เป็นกลิ่นที่พอพระทัยเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าหลังจากนั้นวันแห่งการลบมลทินก็ถูกกล่าวในข้อที่เจ็ดครับ
불사를 에바 속죄와 속량제와 그 소제와 그 청주의 소제에 따라 그 가지를 여호와께 드릴지니라. 그렇게 대속죄 제단을 이렇게 나옵니다.
나팔절
เทศกาลแห่งเสียงแตร
독립적인 어떤 행사의 그
และวันแห่งการลบมลทินครั้งใหญ่นั้น
의미보다는
ไม่ได้เป็นเทศกาลที่แยกกันแต่มีความสัมพันธ์กัน
대속의 절과 관련이 있는 하나님께서
ด้วยเหตุ นี้พระองค์จึงทรงรับสั่งให้เป่าแตรเป็นเสียงยาว
허락해 주셨기 때문에 매년 칠월 일일이면
ในวันที่หนึ่งเดือนที่เจ็ด
해마다
ตามปฏิทินอันศักดิ์สิทธิ์ทุกปี
나팔을 길게 불고 또 대속죄일을
เพื่อเตรียมตัววันแห่ง การลบมลทินครั้งใหญ่
준비케 하는 이런 역사가 있었습니다.
เช่นนี้
그렇다면
วันแห่งการลบมลทินครั้ง
대속죄일과 나팔절 이 뗄래야 뗄 수 없는
ใหญ่กับ เทศกาลแห่งเสียงแตรนั้น
그러한 의미가
ไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย ขอเราไปพิจารณาพระวจนะของพระเจ้า
하나님의 하나님의 법도를
ในเลวีนิติบทที่ยี่สิบหก ที่ทรงตรัสว่า
멸시하지 이 절기를
อย่าหมิ่นประมาทบัญญัติ
거룩하게 지키라는 우리 하나님의 말씀
กฎเกณฑ์ และกฎหมายของพระเจ้า
레위기 이십육 장에서
แต่จงถือรักษาเทศกาลให้บริสุทธิ์ เล วีนิติบทที่ยี่สิบ
레위기 이십육 장 십사 절의 말씀 보시면
หกข้อที่สิบสี่กล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่ได้เชื่อ
그러나 너희가 내게 청종치 아니하고
ฟังเรา และจะไม่กระทำตามบัญญัติทั้งหมดเหล่า
이 모든 명령을 준행치 아니하며 나의 규례를 무시하며
นี้ ถ้าเจ้าเบื่อหน่ายกฎเกณฑ์ของเราและใจของเจ้าขยาดต่อกฎหมายของเรา
마음으로 나의 법도를 싫어하여
เ จ้าจึงไม่กระทำตามบัญญัติ
나의 모든
ทั้งสิ้นของเรา
준행치 아니하고
แต่ทำลายพันธสัญญาของเรา
나의 언약을 파괴하여
เราจะกระทำ
내가 이같이 너희에게 행하리니
ดังนี้แก่เจ้า
곧 내가 너희에게 멸망의 재앙을
คือเราจะตั้งความขยันครั่นครามฉับพลัน
내려서
ความพินาศและความเจ็บไข้
멸과 열병을 눈이
ซึ่งทำให้ในตาชำรุด
생명이
และกระทำให้ชีวิตทรุดโทรมอยู่เหนือเจ้าทั้งหลาย
너희의
เจ้าทั้งหลายจะหว่านพืชไว้เสียเปล่าเพราะศัตรูของเจ้าจะมากิน
헛되리니 대적이 그것을 자, 하나님의 율례와 규례와
พระเจ้าตรัสว่าการลงโทษและคำสาปแช่งเหล่านี้จะมาถึง
법도를 지키기를
ผู้ที่ไม่ชอบที่จะกระทำ
싫어하는 자들에게는
ตามบัญญัติกฎเกณฑ์และกฎหมาย
같은 형벌을
ของพระองค์
전혀 가지 않는다는 말씀을 주셨고요.
ไปดูที่อพยพบทที่ยี่สิบครับ
출애굽기 이십 장으로
ข้อที่หกกล่าวว่า
육 절의 말씀 보시면
แต่
나를 사랑하고
พระเจ้าทรงแสดงอะไรครับ
내 계명을 지키는 자에게
เราแสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเรา
천대까지
และปฏิบัติตามบัญญัติของเราจนถึงพันชั่วอายุคน
행한다고 하나님께서 은혜를 베풀겠다 하고 했습니다. 자, 그렇다면 이 절기
เทศกาลที่เรากำลังถือรักษาในวันนี้
우리 하나님께서 주신 계명이고
ก็เป็นพระบัญญัติ พระบัญชา
하나님께서
และพันธสัญญา
허락하신 분부고
ที่พระเจ้าทรงให้เราปฏิบัติ
또 명하신 언약입니다. 이런 모든
พระองค์จะแสดงความรักแก่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระบัญญัตินานเท่าไหร่ครับ
지키는 자에게는 은혜를 언제까지?
พระเจ้าทรงสัญญาว่า
천대까지 은혜를 베푸신다고
จะทรงแสดงความรักจนถึงพันชั่วอายุคน
그런 의미와
พระสัญญานี้ถูกบรรจุไว้ในเทศกาลนี้ครับ
약속을 담고 있습니다. 자,
ในสมัยพันธสัญญาใหม่ เครื่องบูชาสำคัญที่สุด
영적인 중요한 통해서
ซึ่งเราต้องถวายแด่พระเจ้า คือการอธิษฐานครับ
뭐라고 한다면, 예. 그래서 나팔절
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงอนุญาตสัปดาห์แห่งการอธิษฐานตั้งแต่เทศกาลแห่งเสียงแตรไปจนถึงวันแห่งการลบ
대속죄일까지 구간에 하나님께서 허락해 놓으셨는데
มลทินครั้งใหญ่
이 기도 주간에
โดยผ่านลูกาบทที่หนึ่งขอให้เราพินิจพิจารณาเกี่ยวกับราชกิจของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์แห่งการ
일어나는 역사와 성도들의 기도 과정에 기도가 어떤 과정을 통해서 또 하나님께
อธิษฐาน และกระบวนการที่คำ อธิษฐานของธรรมิกชน
올라가는지에 대해서
ถูกนำไปถึงพระเจ้า
누가복음 일 장을 통해서 자세히 살펴보도록 하겠습니다. 누가복음 일 장 팔 절의 말씀 보시면
ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ แปดกล่าวไว้ว่า ขณะที่เศคาริ
만일 사가랴가 그 반열에 서는
ยา ทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้า
제사장의 직무가 다하며 임했으니
เมื่อกองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านได้ ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิตต้องเข้าไปในพระวิหาร
제사장의 관례를 따라 제비를 뽑아 주의 성소에 들어가 분향하고
เ ผาเครื่องหอมบูชา ส่วนบรรดา
모든 백성은 그 분향하는 시간에
ประชาชน ก็ทำอะไรครับ ก็อธิษฐานอยู่ภายนอก
밖에서 뭘 했다고요?
ในเวลาเผาเครื่องหอมนั้น
했더라고 했습니다.
พวกปุโรหิตเข้าไปในพระวิหารเผาเครื่องหอมบูชา
제사장들은 성전에 들어가서 하나님께
และส่วนบรรดาประชาชนก็อธิษฐานอยู่ภายนอก
밖에서 전부 함께 기도를 했더라고 했습니다. 자, 그럼 오늘날
พระเจ้าของเราทรงเป็นมหาปุโรหิตฝ่ายจิตวิญญาณในสมัยนี้ไม่ใช่หรือ
영적인 대제사장은
ครับ
우리 하나님 아니시겠습니까?
พระคัมภีร์บันทึกว่า
예수께서 멜기세덱의 반차를 따라
พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูให้เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเสเดก
정하심을 받은 이야기.
เช่นนั้นแล้วเมื่อปุโรหิตเข้าไปในพระวิหารใน
그렇다면 이 모든
เทศกาลนี้ประชาชนของพระเจ้าอย่างเราต้องทำอะไรครับ
이와 같은 그 일들이 일어날 백성은 항상 뭘 해야 된다고요? 함께.
เราต้องร่วมใจกันอธิษฐานครับ
예. 이 분향하실 때
เครื่องหอมนั้นต้องถูกถวายพร้อมกับคำอธิษฐานของประชาชน
기도가
การถวายเครื่องบูชาจะสมบูรณ์ไม่ได้
기도가 없다고 한다면 결코 이게 올바른
หากปราศจากการอธิษฐาน
제사가 될 수가 없습니다. 예.
การอธิษฐาน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ
기도가 반드시 있어야 되는 거예요. 예. 이 장면을
โดยผ่านนิมิตที่ถูก มอบให้แก่อัคร
사도 요한은
ทูตยอห์น
계시 가운데
เราสามารถเข้าใจถึงความสำคัญของการอธิษฐานได้ครับ
기도와 되는 깊은 중요성을 우리에게 또 알려주고 있습니다.
ขอให้เราไปพิจารณาดูวิวรณ์บทที่แปด
요한계시록 팔 장 삼 절의 말씀.
ข้อที่สามด้วยกันครับ และทูตสวรรค์
또 다른 천사가 와서
อีกองค์หนึ่งถือกระถางไฟทองคำออกมายืนอยู่ที่แท่น
제단 곁에 서서
พระเจ้าได้ ทรงประทานเครื่องหอมเป็นอัน
금향로를 가지고
มากแก่ทูตองค์นั้น
많은 향을 받아서
เพื่อให้ถวายร่วมกับอะไรครับ
모든 성도들의 뭐라고요?
คำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวงบนแท่นทองคำที่อยู่หน้าพระที่นั่งนั้น
기도와 같이 금단에
และควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับ
향기는 성도의
คำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลาย
기도와 함께 천사의 손으로부터
จากมือทูตสวรรค์
누구에게
ควันเครื่องหอมจะลอยขึ้นไปสู่ผู้ใดครับ
올려지겠습니까?
สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
하나님께로 올라가는지라.
แล้วทูตสวรรค์องค์นั้นก็นำกระถางไปบรรจุไฟจากแท่นจนเต็ม
천사가 가지고 강 위에 불을 담아다가 땅에 쏟으며
และโยนกระถางนั้นลงบนแผ่นดินโลกทำให้มี
예수와 음성과
เสียงฟ้าร้องเสียงต่างๆ
해와 지진이 있다 했습니다.
ฟ้าแลบและแผ่นดินไหว ควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลาย
향매는 성도의 기도와 함께 천사의 손으로 누구에게
จากมือทูตสวรรค์สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
전달되는가 하면 하나님께 올라가더라고 했습니다. 여러분,
ทุกท่านครับ นี่ก็หมายความว่าประชาชนทุกคนเข้าร่วมในพิธีด้วยการอธิษฐานข้างนอก
제사장들은 제사를 올리기 백성들은
เมื่อปุโรหิตดำเนินการถวายเครื่องบูชา
밖에서 함께
แด่พระเจ้าใช่ไหมครับ
기도하는 것은 그 모든 예식에 동참한다는 이와 같은 의미가 되지 않겠습니까? 예.
อัครทูตยอห์นเห็นในนิมิตว่าคำอธิษฐานของธรรมิกชนจะถูกนำไปที่ไหน
그래서 사도 요한도 성도들의 그 기도가 어떻게 되는가 하고 보니까
และพบว่า ควันเครื่องหอมนั้นก็ลอยขึ้นไปพร้อม
향로는 성도의 기도와 함께
กับ คำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งหลาย
천사의 손으로
จากมือทูตสวรรค์สู่เบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า
함께
พระคัมภีร์กล่าวว่า
누구의 기도든지
ไม่มีคำอธิษฐานของคนใดจะถูกละเลย
하나도 빠지지 전부 하나님께로
แต่จะ ถูกนำไปสู่พระเจ้าทั้งสิ้น
올려진 바 되더라.
เพราะฉะนั้น
그래서 반드시
ในขณะที่ปุโรหิตเผาเครื่องหอม
제사장이 분향하는 그 시간에
ป ระชาชนทั้งหลายต้องอธิษฐานด้วยกัน
필수적입니다. 그래서 우리도
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พวกเราก็ถวายคำอธิษฐานทั้งในวันสะบา
또
โต
시간이나
และเวลาอธิษฐานในแต่ละวันใช่ไหมครับ
항상 올리는 것이 아니겠습니까? 예.
พวกเราต้องอธิษฐานอย่างมากในระหว่างสัปดาห์แห่งการอธิษฐานของวัน
대속의 예수 기도
แห่งการลบมลทินครั้งใหญ่นี้
참 많이 해야 되겠습니다. 요한계시록 오 장 육 절입니다.
วิวรณ์บทที่ห้าข้อที่หกกล่าวว่า และระหว่างพระที่นั่งกับสัตว์ทั้งสี่นั้นและท่ามกลางพวกผู้
내가 보아하니 보좌와 네 생물과 장로들 사이에
อาวุโสข้าพเจ้าแลเห็นพระเมสุปฎกประทับ
어린 양이 섰는데
ยืนอยู่ประหนึ่งทรงถูกปลงพระชนพระเมสุป
죽임이 당한 것 같아 일곱 뿔과 일곱 눈이 있으니
ฎกทรงมีเขาเจ็ดเขาและมีตาเจ็ดดวงซึ่งเป็นวิญญาณทั้ง
이 눈은 온 땅에 보내심을 입은
เจ็ดของพระเจ้าที่ทรงส่งออกไปทั่วแผ่นดินโลก
하나님의 일곱 영이라.
และพระเมสุปฎกนั้นได้เข้ามารับม้วนหนังสือจากพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งนั้นเมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือนั้นแล้ว
어린 양이 나와서 보좌에 서서 오른손에 서책을 취하시니라. 책을 취하시니 네 생물과 이십사 장로들이
สัตว์ทั้ง สี่กับผู้อาวุโสยี่สิบสี่คนนั้น
어린 양 앞에 엎드려 각각 거문고와
ก็ทรุดตัวลงถวายบังคมพระเมสุปฎก
향유 가득한 금 대접을 가졌으니
ทุกคนถือพิณและถือขันทองคำบรรจุ
이 향은
เครื่องหอมซึ่งเป็นอะไรครับซึ่งเป็นคำอธิษฐานของธรรมิกชนทั้งปวง
뭐라고 했습니까? 성도들의 예.
คำอธิษฐานที่เราถวายแด่พระเจ้าในทุกๆวันนั้นจะไม่มีวันสาบสูญหายไปหรือถูกลืมเลือน
우리가 하나님께 드리는 그 순간
แม้หลังจากที่เสร็จสิ้นการอธิษฐาน
기도가 사라지고 시간이 지나면
แต่คำอธิษฐานทั้งหมดนั้นกลายเป็นควันเครื่องหอมและทูตสวรรค์จะนำไปสู่พระที่นั่งของพระเจ้า
잊어지는 어떤 앞으로 향 하나님 그 보좌 앞으로 천사가 반드시 가져간다라고 했습니다. 예.
เพราะฉะนั้น
그러니
พวกเราต้องถวายคำอธิษฐานที่เป็นพระคุณ
은혜로운
ซึ่งคู่ควรที่จะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าให้มากเสมอ
드리도록 해야 되겠습니다.
การอธิษฐานในเทศกาลแห่งเสียงแตรต้องเป็นการอธิษฐานแห่งการกลับใจ
주제가 회개니까
เนื่องจากหัวข้อของคำอธิษฐานคือการกลับใจ
일 년 동안 지었던
เราจึงควรกลับใจใหม่ด้วยใจ จริง
뿐만 아니라
ไม่ใช่เพียงต่อความบาปที่เรากระทำในระหว่างปีนี้เท่านั้น
세상의 죄와 까지도
แต่ต้องกลับใจต่อความบาปและความผิดทั้งสิ้นที่ได้ทำไว้บนสวรรค์
회개해내셔서 잊어버린 회개를 통해서
ผ่านการกลับใจอย่างแท้จริง
참으로 아버지 어머니로부터 받으시는
เราสามารถทำให้พระบิดาและพระมารดาทรงพอพระทัย
영원한 고향으로 돌아가는 우리가 되게
และกลับไปสู่สวรรค์ที่นิรันดร์ได้
우리 하나님께서
พระเจ้าทรงทราบจุดอ่อนของเราอย่างดี
우리의 약함을 너무나도 잘 아십니다. 잘 아시기 때문에
ครั้น พระองค์ทรงทราบความอ่อนแอของเราอย่างดี
하나님께서 항상 우리 위해서도 기도해 주신다고 했습니다.
จึงทรงอธิษฐานเพื่อเราเสมอ ขอให้เราไปดูที่โรมบทที่แปดด้วยกัน
로마서
โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบเอ็ด
로마서 팔 장
ครับ
일 절의 말씀 함께 보겠습니다. 그 바라는 것은
ด้วยมีความหวังใจว่า
피조물도
สรรพสิ่งเหล่านั้นจะได้รอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลาย
썩어지는 권세로 탈출해서 해방이
และจะเข้าในเสรีภาพและศักดิ์ศรีแห่งบุตรทั้งหลาย
영광의 자녀들이 되는 것이
ของพระเจ้า เรารู้อยู่ว่าบรรดาสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้นกำลังคร่ำครวญ
피조물이 다 이제까지 탄식하며 함께 고통하는 것을 우리가 알아요.
และผจญความทุกข์ยากด้วยกันมาจนทุก วันนี้
이뿐 아니라
และไม่ใช่เท่านั้น
성령의
แต่เราทั้งหลายเอง
첫매 열매를 받은
ด้วย ผู้ได้รับพระวิญญาณเป็นผลแรก
우리도
ตัวเราเองก็ยังคร่ำครวญ
속으로 양자될
คอยการที่พระเจ้าทรงให้เป็นบุตรคือที่จะทรงให้กายของเราทั้งหลายรอดตาย
곧 몸의 구속을 기다리는 우리가 소망으로 구원을 얻은
เหตุว่าเราทั้งหลายรอดแม้เป็นเพียงความหวังใจ
보이는 소망이 소망이 아닌
แต่ความหวังใจในสิ่งที่เราเห็นได้หาเป็นความหวังใจไม่
보는 것은 야타라. 만일 우리가
ด้วยว่าใครเราจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น
바라고 참음으로 기다릴 때
แต่ถ้าเราทั้งหลายคอย หวังใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็น
기도하신 성령도 우리의
เราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้น
연약함을 도우시고 우리가 마땅히 빌 바를 알지 못하거든
ในทำนองเดียวกันพระ วิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณ
오직 말할 수 없는 탄식으로 우리 위하여 친히 어떻게 하신다고요?
ทรงทำอะไรครับ
예,
ทรงช่วยขอแทนเราในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ
달라고 했습니다.
บางครั้งเราอธิษฐานซ้ำไปซ้ำมาทูลขออย่างไม่มีใจกลาง
우리는 사실 기도해야 될 내용을 전혀 알지 못하고
และไม่รู้จะต้องอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไร
때로는 무엇할 때도 있고 어찌해야 될 바를 알지 못하는데
อย่างไรก็ดี
성령께서
พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเราด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจ
하시고 기도해 이렇게
กล่าวเป็นถ้อยคำ
성경은 말하고
ขอให้เราไปดูข้อที่สามสิบสามครับ
삼십삼 절의 말씀 보겠습니다. 누가 능히 하나님의 택하신 자들을 송사리
ใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษ แล้ว
의롭다 하시는 하나님이시니 누가 정죄하리.
ใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีกพระเยซูคริสต์
죽으실 뿐 아니라 다시 살아나신 이는
นะหรือ ผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว
그리스도 예수시니
และยิ่งกว่านั้นอีก ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจาก
그는 하나님의 우편에 계시니
ความตาย ทรงสถิตณ เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
우리를 위하여 원하신다고
และทรงทำอะไรเพื่อเราทั้งหลายครับและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย
당신은
พระเจ้าทรงอธิษฐานทูลขอเพื่อเรา
간구하지 않았던 것이죠. 예,
มีกล่าวว่า
우리 위하여
พระเจ้าทรงอธิษฐานเพื่อเราทั้งหลายเสมอครับ
해주고 계시더라고 했습니다. 우리도 역시
เช่นเดียวกับพระเจ้าตรัสสั่งให้ชนชาติอิสราเอลเป่าแตรเป็นเสียงยาว
기도를 통해서 하나님과 하나님과 교통하고 지난
เพื่อให้พวกเขากลับใจจากบาปของการบูชารูป
우리가 살아오면서 이 땅에서 지었던 모든 죄들, 또 이
เคารพวัวทองคำพระเจ้าประทานเวลาให้เรากลับใจ
지의 그 모든
ผ่านการอธิษฐาน
지었던 죄들, 이런
โดยผ่านการอธิษฐานนี้
다시 한번
พระเจ้าทรงช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า
금송아지 우상
และสังสรรค์กับพระองค์
죄를 뉘우쳤던 것처럼
และให้เราย้อนพิจารณาถึงความบาปที่เราได้กระทำในระหว่างหนึ่งปีที่ผ่านมา
회개 모든 것을
และความบาปในสวรรค์ที่เรากระทำไว้บนสวรรค์ก่อนที่เราลงมาสู่แผ่นดินโลก
천상의 이 생각하면서 하나님께 회개할 수 있는 회개 그 기도 시간을 가지라고 나팔을 길게 불어주었고, 히브리서 칠 장
พิจารณาพระวจนะอีกสักข้อในฮีบรูบทที่เจ็ด ฮีบรูบทที่เจ็ดข้อที่ยี่สิบสองครับข้อนี้ก็ทำให้พันธสัญญาที่พระเยซูทรงรับ
히브리서 칠 장 이십
ประกันนั้นดีกว่าพันธสัญญาเก่าสักเพียงใด
이와 같이 예법은 더 좋은 언약에
ปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบตำแหน่งกันหลายคนเพราะความตายขัด
저희 제사장 레위인은 수요가 많아서
ขวางไม่ให้เขาปฏิบัติงานได้ตลอดไป แต่พระเยซูนี้
죽음으로 인하여 항상 있지 못하되
ทรงดำรงตำแหน่งปุโรหิตตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงดำรงชีวิตอยู่เป็นนิจพระเยซูทรงดำรงตำแหน่ง
예수는 영원히 계심으로 그 제사 직분도
ปุโรหิตนานแค่ไหนนะครับ
해야 된다고 했습니다.
ทรงดำรงตำแหน่งปุโรหิตตลอดกาลครับ
그 제사 직분도 결코 갈리지 않더라고 했습니다. 예, 그 제사 직분도
ด้วยเหตุนี้ พระองค์จึงทรงสามารถเป็นนิจที่จะช่วยคนทั้งปวงที่ได้เข้ามาถึงพระเจ้าโดย
갈리지 아니하더니 그는 자기를 통하여 하나님께 나아가는 자들을
ทางพระองค์นั้นให้ได้รับความรอด
영원히
เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่เป็นนิจ
구원하실 수 있으니 이는
เพื่อทรงช่วยทำอะไรครับ
그가 항상 살아서
เพื่อช่วยทูลขอ พระกรุณาให้คนเหล่านั้น
저희를 위하여
เมื่อเราพิจารณาพระคัมภีร์เราสามารถพบพระคริสต์
기도해 주신
ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงอธิษฐานเพื่อเราเสมอแม้กระทั่งเวลานี้
하나님의 그 모습을 성경에서 우리 확인할 수 있습니다. 예. 여러분, 오늘
ทุกท่านครับผ่านเทศกาลแห่ง เสียงแตรในวันนี้
나팔절을 통해서 우리가
เราจำเป็นต้องเป่าแตรยังมวลมนุษยชาติทั่วโลกว่า
만인들이 회개할 이 가까이 왔다
จงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วนี่เป็นการเป่าแตรที่มีความหมายอย่างยิ่งสิ่งที่มนุษยชาติ
외쳐야 될 나팔, 하늘에서 이 지상에 죄를
ผู้กระทำบาปในสวรรค์และถูกขับไล่ลงมาสู่แผ่นดินโลก
가장
ต้องทำเป็นอันดับแรกคืออะไรครับ
해야 할 일이 무엇입니까?
การกลับใจใหม่มิใช่หรือครับ เมื่อเราทำบาปและถูกส่งมายังแผ่นดินโลกนี้ผมคิดว่าพวกเราทั้งหลายก็ต้องขออภัยสำหรับความผิดที่เราได้กระทำ
잘못을 저지르고 내려왔다라고 그것에 대한 용서를 구하는 것이 당연한 도리요.
상징이 아닌가 하는 생각이 듭니다. 그래서 우리 신앙에 있어서
สิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับชีวิตแห่งความเชื่อคือการอภัยโทษบาป
것이 그
และเพื่อได้รับการอภัยโทษบาป
얻기 전에
พวกเราต้องกลับใจใหม่ก่อนเป็นอันดับแรก
있습니다.
หากเราดำรงชีวิตเพื่อความสนุกสนานและความโลภทางโลกจนถึงวันนี้
삶이 세상을 그 욕
ก็ขอให้เรากลับใจใหม่
것이라
และหันหน้าไปยังพระเจ้า
다시
ด้วยสุดใจสุดจิต
마음과
และด้วยสิ้นสุดความคิดของเรา
목숨과
เพื่อที่เราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง และมีจิตใจที่มองไปที่พระเจ้าเท่านั้น
하나님을 향할 수 있는 그런 마음으로 변화 입는 우리가 되어야 되겠습니다. 우리
ขอให้เราไปดูอีกสักข้อ
한 말씀만 더 보시고
ก่อนจบคำเทศนาในวันนี้ พิจารณาพระกิตติคุณลูกาด้วยกัน
누가복음 다 같이 한번 보겠습니다.
ลูกาบทที่สิบเอ็ด
누가복음 십일 장 구 절.
ข้อที่เก้าครับ เราบอกท่านทั้งหลายว่า
내가 너희에게
จงขอแล้วจะ
구하라
ได้ จงหาแล้วจะพบ
그러면 너희에게 찾으라
จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่
그러면
ท่าน
할 것이요 문을 두드리라 그러면 너희에게 열릴 것이니
เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้
구하는 자마다
ทุกคนที่แสวงหาก็พบ
찾는 자 찾을 것이요
และทุกคนที่เคาะก็ จะเปิดให้เขา
두드리는 이에게 열릴 것이니라.
มีผู้ใดในพวก
너희 중에 아비 된 자가
ท่านที่เป็นบิดาถ้าบุตรขอขนมปัง
누가 아들이 생선을 달라
จะเอาก้อนหินให้เขาหรือหรือถ้าขอปลาจะ
생선 대신에
เอางูให้เขาแทนหรือ
뱀을 주고
หรือถ้าขอไข่
알을 달라
จะเอาแมงป่องให้เขาหรือ
전갈을 주고
เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน
너희도
ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์
하물며 하늘 아버지께서 구하는 이
คำอื่นที่ใช้แทนคำว่าขอคืออะไรครับ
뭐라고 표현할 수 있습니까? 예, 모든 걸 우리가
เมื่อเราขอสิ่งใดจากพระเจ้า เรามักร้องขอพระเจ้าโดยผ่านทางการอธิษฐานเสมอ
기도를 이렇게
มิใช่หรือครับ
간구를 드리지 않습니까?
ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด
너희 중에서
พระบิดาผู้ทรงสถิตใน สวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์หมายความว่าพระเจ้าจะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่อธิษฐานแด่พระองค์
기도하는 자에게 뭘 주시지 않겠느냐고 했습니다. 예, 성령을 주시지
ทุกท่านครับ
여러분,
นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับพระวิญญาณและพระพรเมื่อเราอธิษฐานหรือครับ
성령도 또 축복도 기도해야 받을 수 있는 것 아니겠습니까? 우리 하나님의
เราสามารถรับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้าโดยผ่านการอธิษฐาน
해야만
เช่นกันครับ
얻을 수 있는 부분이라고 볼 수 있겠습니다. 이
เพื่อเราจะเรียกร้องการกลับใจใหม่จากทุกคนในสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลกผ่านเทศกาลนี้
사마리아 땅끝까지 사람들에게 회개를 촉구하려면 먼저
ก่อนอื่น พวกเราต้องกลับใจใหม่อย่างสมบูรณ์เมื่อนั้นเราก็จะสามารถประกาศอย่างมีพลังแก่มนุษยชาติทั่วโลกที่ยังไม่ได้ต้อนรับสัจธรรมใช่ไหมครับ
이루어진 진리 아니고 하라고 힘있게 전할 수 있지 않겠습니까? 예, 그렇게
ขอให้เราเผยแพร่สัจธรรมแห่งพระสิริของพระเจ้า
영광의 그 진리가 온전히
และข่าวแห่งการกลับใจใหม่แก่ทุกคนในทั่วโลก
소식이 그들에게도 또
และนอกจากนี้พวกเราทั้งหลายไม่ควรกลับใจใหม่แต่เพียงคนเดียว
단지
เท่านั้นไปควรประกาศข่าวที่น่ายินดีที่ว่า
회개하는 것으로 끝나는 것이 아니고 구원과 또 천국이라는
พระเจ้าทรงเปิดประตูแห่งการอภัยโทษบาป
우리 하나님께서
ประตูแห่งความรอด ประตูแห่งอาณาจักรสวรรค์
기쁜 소식도
และประตูแห่งชีวิตนิรันดร์ออกกว้างเพื่อเรา
되어야 되겠습니다. 오늘
พระเจ้าทรงอนุญาตเทศกาลแห่งเสียงแตรในวันนี้เพื่อการกลับใจของเรา
회개를 위해서 허락해 주신 날입니다.
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
이제부터는 이 지구촌 안에 사는
พวกเราต้องเป่าแตรไปสู่ทุกคนในหมู่บ้านโลก
모든 사람들에게 회개하시오 하고
เพื่อให้พวกเขาทราบว่า
있는
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับใจใหม่ครับ
습니다. 예. 그런 나팔뿐만 아니라 우리 자신에 대해서부터
และไม่เพียงเท่านี้ ผมหวังว่า พวกเราทุกคนจะกลับใจใหม่อย่างสมบูรณ์ก่อน
회개함으로 하나님과 더불어서
และดำเนินการงานที่ยิ่งใหญ่แห่งข่าวประเสริฐให้เสด็จลงพร้อมกับพระเจ้า
기뻐하시는
ซึ่งพระบิดาและพระมารดาทรงพอพระทัย
제가 꼭 되었으면 좋겠습니다. 예.
พระเจ้าอนุญาตพระพรมากมายแก่คนที่
회개할 하나님께서
กลับใจใหม่
많은 축복을 허락해 주십니다.
ดังที่ทุกท่านทราบกันดี ในคำอุปมาเรื่องบุตรหายไป
탕자의 비유 가운데 회개하고 돌아온
ผลลัพธ์ใดกันครับ ที่บุตรชายที่กลับใจใหม่และกลับบ้านเกิดของตนได้รับ บุตรสุรุ่ยสุร่ายกลับไปหาบิดาของเขา
탕자는 한 사람
และร้องขอให้บิดาปฏิบัติตนอย่างกับลูกจ้างคนหนึ่ง
아버지 집에
บุตรชายไม่ได้กลับบ้านในฐานะที่เป็นบุตร
자신이 나가서
แต่ เขากลับบ้านด้วยหวังว่า
아버지 집에 되기 위해서 들어갔던
จะเป็นลูกจ้างในบ้านของบิดา
오히려
อย่างไรก็ดี เมื่อบิดาเห็นบุตรชาย
지난날에 잘못을 회개하고
กลับใจใหม่จากความบาปผิดทั้งสิ้นในอดีตเขาก็ไม่ได้เพียงอภัยบุตรชายเท่านั้น
아들에게 지난 죄를 좋은 옷을
แต่ยังเอาเสื้ออย่างดีที่สุดมาสวมให้บุตรเอาแหวนมาสวมนิ้วมือ
손에 가락지도 다시
และจัดงาน เลี้ยงครั้งใหญ่ด้วยความปิติยินดีสำหรับบุตรชายที่ได้กลับบ้านด้วย
집으로 돌아와서 아들에 대해서 굉장히 큰 잔치를 또 배설했던 그 장면을
เราสามารถพบฉากนี้ได้ในลูกาใช่ไหมครับ
있는 대목 아니겠습니까? 예. 그런
ขอให้เราปรารถนาแผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์
결과가 우리에게 주어진다는 사실
บ้านเกิดฝ่ายจิตวิญญาณที่เราจะกลับไปในไม่ช้า
또 깊이 아로새겨서 이제
โดยจะลึกไว้ในใจว่าผลลัพธ์ฝ่ายจิตวิญญาณเดียวกันนี้ จะถูกมอบให้แก่เราเช่น
우리 영의 고향을
กัน
사모하는 가운데 이 나팔절을 통해서
หวัง ว่า ทุกท่านจะได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้าในเทศกาลแห่งเสียงแตรอันล้ำค่านี้
저희가
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
오늘 말씀 감사합니다.
ขอบคุณมากครับ